ปรับเกณฑ์นอกเหนือจาก เก้าพัน บาทที่ได้รับไปก่อนหน้าแล้วนะครับ สำหรับ ประชาชนที่ ได้รับผลกระทบและอยู่กับน้ำเป็นเวลานานหรือน้ำท่วมขังเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ตั้งแต่มากกว่า สามสิบ วันขึ้นไป เกณฑ์มากกว่า หกสิบ วัน เกณฑ์มากกว่า เก้าสิบ วัน แล้วก็เกณฑ์มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็จะเป็นขั้นบันได สี่ ขั้นนะครับ ซึ่งท่านนายกเนี่ยได้ไปประกาศเอาไว้ที่จังหวัด อยุธยาเมื่อวันที่ท่านไปเยี่ยมประชาชนที่น้ำท่วมนะครับ ก็ตั้งเกณฑ์เอาไว้คร่าวๆแบบนี้นะครับ เป็น เป็นรายเดือนจะชดเชยให้เป็นรายเดือน ส่วน เอ่อ เอ่อ ว่าจะชดเชยเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าทางปภ.ก็ได้กำลังทำเสนอข้อมูลขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วก็จะดูความเป็นไปได้ว่า จะสามารถที่จะเยียวยาเพิ่มเติมให้ประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
เข้าครม.พรุ่งนี้เลยไหมครับ
จำนวนนี้จะต้อง
พยายามที่จะให้เข้าพรุ่งนี้ครับ